สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ หังภู กะเล มา พอมีหมุน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี วันบัว สุวคน ทกำจร องค์ใด นิทจัง สุจรัง วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจมพระจันทร์จริง กำจัดน้ำใจ ยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึงพิง มาลา บำเพ็ญบุญ ข้า ขอ ประนมน้อม ศิระกราวบังคมทูล สัมพุท การุณ ยาภาพันนิรันดร สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญญูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัสสันดาน สว่างกระจายใจคน ทางใดนับโดยมรรคผล เป็นแต่พึงยน และเข้ากับทั้งชั้นทาน ทรงยาโลกดอนพิสดาร อันลึกโบราณ วิสุทธิพิเศษสุขใส ที่ทำต้นทางทางไกล งานคณะค้าไทย ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินจะครอง ให้ล่วงรู้ครอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา พาหุง สา สมาภินิมมิตสาวุธันตัง วีเมขลังอุทิตโค รสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ ปฐมคุณ พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ทินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สหมุภา ผู้วิชาวิชิตขลัง ขี ริเมขลาปะทัง ข้าชาเยียงพระเอิมหาน แสงเส สรา บุทาระดิน กาลคินจรราม รุงพล ปะหน อายุหาปาน พระสมุน ทนองมา หวังเพื่อผจญวรามุนิน พระสุชิน ราชา พระปรา พหล พายุหามา พระมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะพงษ์ พระทาสพล สุวิมลละไพบูลย์ ทานาทิธรรมมาวิธิคุณ ชานาน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสันจวาจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกร อาลาสยาม ชายสิน ที่ทุ่งวา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย เอสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัต